Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำ Pick a Card ให้เพื่อนๆเล่นกันนะ ในหัวข้อ topic แบบสั้นๆ ไม่ได้ยาวอะไรมากนะคะ หัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นรู้สึกกับคุณแบบไหน รู้สึกแบบไหนนะ นั่นหมายความว่ารู้สึกเป็นคนรัก รู้สึกรัก รู้สึกเป็นเพื่อน รู้สึกดี อะไรประมาณเนี้ย เราลองมาเช็คกันมาดูกัน แต่ว่าไม่ต้องอิน ไม่ต้องซีเรียสนะ ไม่ว่าคำทำนายจะออกมาแบบไหนก็ตามแต่นะคะ เพราะเป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ มี 3 กองให้เลือกนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 เลือกตามเข็มกลัดได้เลยนะคะ ชอบเข็มกลัดอันไหนก็เลือกอันนั้นได้เลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปดูพร้อมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ มาดูเข็มกลัดสีชมพูกันนะคะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นนะคะ เขารู้สึกกับคุณแบบไหนนะคะ แบบไหนนะ คือรู้สึกแบบรักอะไรอย่างเงี้ย รัก หลง รู้สึกดี รู้สึกเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองมาดูกันเนาะ ก๊อฟจะไม่ได้ดูพลังงานคุณทั้งคู่นะคะ เอาเป็นว่าได้ทุกสถานะนะ ก๊อฟจะดูความรู้สึกของเขาเลยนะคะ 10 ไม้เท้า King of Swords นะคะ King ถือไม้เท้า The Lovers นะคะ ก็ขอซ้อนนิดนึงนะ Justice ค่ะ สี่ดาบ Wheel of the Year นะคะ Wheel of Fortune นะคะ ใบนี้ เจ็ดไม้เท้าค่ะ King ถือถ้วย พอจะมองออกแล้วเนอะว่ารู้สึกยังไง 8 ถ้วยนะคะ แต่ทำไมเป็น 8 ถ้วยล่ะ Emperor นะคะ นิ่งอ่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่บางคนอาจจะยังอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ก็เหน็ดก็เหนื่อยกันเหลือเกินนะคะ เพราะคนคนนี้นิ่ง นิ่งมากนะคะ บางคนก็อาจจะงอนกันหรือหันหลังให้กันอยู่ณเวลานี้อาจจะต่างคนต่างปลีกวิเวกกันไปก่อนนะคะ หรือมีการ separation กันชั่วคราวนะคะ คือเอาเป็นว่าทุกสถานะนะ มาดูกันว่าเขารู้สึกกับคุณแบบไหน เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนรักเขาค่ะ เขารู้สึกรัก เขามองว่าคุณก็คือคนที่โชคชะตาเหมือนกับเป็นพรหมลิขิตรักเขานั่นแหละค่ะ ที่ได้มาเจอคุณได้มารู้จักคุณเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขามองแบบนี้ แล้วตัวเขาเองอะ พฤติกรรมของเขาอากัปกิริยาเขาภายนอกอะ คือ Emperor นะคะ King ถือดาบ นิ่ง เฉย บางทีก็มีปฏิกิริยาแบบ ค่อนข้างที่จะทำเหมือนกับเพิกเฉย ทำเป็นเมินเฉยใส่คุณเหมือนไม่ได้สนใจใยดีดูทำเป็นเย็นชา มีกำแพง นะคะ คือความสัมพันธ์เนี้ย บางคนคุณกับเขาพยายามแบกมาด้วยกันมากๆเลย ประคับประคองมาด้วยกันมากๆเลย แต่ก็ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางสักที นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดีบ้างไม่ดีบ้าง คุณดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ก็ยังคงพยายามที่จะดันทุลังไปต่อกันน่ะ พูดง่ายๆ จะทุกข์จะสุข แต่ก็พยายามที่จะแบกไปด้วยกัน อดทนฝ่าฟันพยายามไปด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย นะคะ แต่ช่วงนี้เวลาเนี้ยอาจจะเป็นช่วงที่คุณกับเขา มีประเด็นกันเนาะ เหมือนกำลังมีการเรียกร้องความชัดเจน เรียกร้องความยุติธรรม นะคะ เรียกร้องความรักบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ต้องการให้คนนี้เปิดเผยความในใจหรือแสดงออกให้ชัดเจนให้เคลียร์ว่า สรุปแล้วคุณคิดอะไรยังไงของคุณกันแน่ นะคะ คุณจะได้เดินทิศทางถูก แต่จริงๆแล้วคนคนนี้ที่เขารู้สึกกับคุณคือรู้สึกว่าคุณเป็นคนรัก เป็นพรหมลิขิตรัก เป็นคู่รักนะคะ แต่ เขาค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึก ในขณะเดียวกันเขาก็ยังคงแอบบางทีก็มีบ้างที่รู้สึกว่า เขาอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขายังไม่พร้อมที่จะแสดงออกแบบชัดเจนนะคะ ทีท่าที่เขาแสดงออกคือ King of Swords อย่างเงี้ย นะ คือทำเป็นเหมือนอยากจะตัด อยากจะจบ อยากจะเลิก หรือบางคนทำเป็นเหมือนทำทีท่าว่าไม่มีคุณก็อยู่ได้ แต่ในความเป็นจริงในใจส่วนลึกเขา เขามองว่าคุณก็คือคนรักนะคะ King ถือถ้วยขยาย The Lovers คือคู่ นะคะ คือคู่รักของเขา คือเหมือนกับ อุ๊ย ทำไมถึงผูกพันกับคนคนนี้ นะคะ ทำไมถึงผูกพันกันแบบลึกซึ้ง ทำไมถึงผูกพันกันแบบเหมือนเป็นพรหมลิขิต เหมือนผูกพันกันทางจิตวิญญาณ นะคะ แต่คนคนนี้ในใจลึกๆ คือเขาเชื่อว่าเป็นเหมือนแบบ คนรักที่โชคชะตานำพาให้ได้มาเจอกัน ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีก็ตามแต่ นะคะ แต่เรามาดูว่าเขามองคุณแบบไหนเท่านั้นเองเนาะ เพราะฉะนั้นให้สบายใจได้นะว่าเขามองคุณเป็นคนรัก นะคะ แต่ไม่ชอบแสดงออกประมาณนี้ ขอดูไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ก็จะดูเป็นแค่สั้นๆเนาะนะคะ ดูว่าเขาอยากรู้ว่าเขารู้สึกแบบไหนกับคุณ คุณจะได้สบายใจ บางคนอยู่แบบไม่รู้อยู่ในสถานะไหนอะไรประมาณนี้นะ Let your friend help you นะคะ This could be the one Honeymoon นะคะ และ Make the effort นะคะ คือคนคนนี้นะ คือจริงๆแล้วเนี่ย คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แล้วคุณก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา แต่เพียงแค่ว่านะคะ บางคนคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกัน หรือว่าอยู่ใกล้กันก็แล้วแต่ แต่แน่นอนว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่ต่างคนต่างแบบไปอยู่กับตัวเองนะคะ กลับไปฮีลตัวเอง แต่ใจคนคนนี้ก็ยังคงรู้สึกว่ารักคุณนะคะ ก็ยังคงมองคุณเป็นคนรักอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีคนเรามันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่อยากปลีกวิเวก อยากในช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกันก็โอเค แยกกันไปก่อนชั่วคราว เดี๋ยวพอเวลาเริ่มสบายใจขึ้นหรือปล่อยวางได้มากขึ้นก็กลับมาใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ Helpful people นะคะ Wait คนคนนี้มีโอกาสนะ บางคนอาจจะกลับมาแล้ว พาคุณไปท่องเที่ยวไปฮันนีมูนไปอะไรประมาณนี้นะคะ Helpful people wait แล้วก็ not the right time you are ready นะคะ ทุกอย่างรอเวลาที่คุณพร้อมแล้วก็ตัวเขาพร้อมอะค่ะ แล้วมันจะกลายเป็นความรักที่สามารถที่จะกลับมาเป็นคนรักที่ดีต่อกันได้ ทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะคะ ถ้าเราพยายามฝืนให้มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการบางครั้ง มันไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าอะไรผิดที่ผิดเวลามันก็ยังไม่สามารถเป็นไปได้นะคะ กลับมาก็มาสร้างความทุกข์กันเปล่าๆ เพราะฉะนั้นปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามเนี่ยค่ะ Wheel of Fortune นะคะ ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะ มีบุญมีวาสนาต่อกัน เดี๋ยวก็ได้กลับมารักกันเป็นคนรักที่ดีต่อกัน ทุกอย่างมีเวลาของมันหมดแล้วค่ะนะคะ ทุกอย่างมีเวลาแน่นอนนะ คำนี้จริงๆ perfect timing เนี่ยนะคะ ทุกอย่างจะมาในเวลาที่คุณทั้งคู่มีความพร้อม แล้วมันจะกลายเป็นความสุข ถ้ากลับมาในวันที่คนสองคนพร้อมกันทั้งคู่นะคะ กลับมามันก็จะไม่ต้องมานั่งขัดแย้ง มีปัญหารักๆเลิกๆ ต้องมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่เสียเวลาชีวิตนะ ตอนนี้ก็ทำตัวสบายๆอยู่กับตัวเองไปก่อนแล้วกันนะคะ แต่อย่างน้อยคุณสบายใจว่าโอเคนะ เขารู้สึกกับคุณว่าคุณเป็นคนรักเขา ก็เท่านี้คุณก็โอเคแล้ว พอใจได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากๆ สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ lida_tarot ไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่ 2 กันนะคะ เป็นเข็มกลัดสีฟ้านะ มาดูกันว่า เขารู้สึกกับคุณแบบไหนนะคะ มาดูกัน รู้สึกเป็นแฟน เป็นคนรัก เป็นเพื่อน รู้สึกเฉยๆ รู้สึกดีอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ดูเราไม่อินไม่ซีเรียสกันนะคะ เป็นดวงโดยรวมเนาะ ก๊อฟจะดูแค่ ดูความรู้สึกเขาเลยนะคะ ก๊อฟจะไม่ได้ดูพลังงานใดๆทั้งสิ้นนะ 5ไม้เท้า พ่นไฟใส่กันน่าดูนะคะ คู่นี้นะ 6 เหรียญนะคะ The World นะ 6 ถ้วยค่ะ คิงถือดาบ แอบส่องแอบดูมากเลยนะคะเนี่ยคู่นี้ 9 ไม้เท้า The Sun 9 ดาบ เด็กถือดาบ คู่นี้นี่ห้ำหั่นกันนะคะนี่ The Moon นะคะ ใต้สำรับเป็น The Empress ถามว่าเขารู้สึกกับคุณแบบไหนนะคะ รู้สึกแบบไหน เขามองว่าคุณเป็นคนที่ perfect มาก เขามองว่าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อม หรือถ้าใช้แบบภาษาที่เขานิยมกันฮิตกันก็คือ คุณเป็นคนที่ดีมาก ดีมาก ดีจนเกินไปอะค่ะ คุณดีเกินไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เป็นคนที่โปรไฟล์ดี เป็นคนที่ดีไปซะทุกอย่าง นะคะ เป็น The Empress เป็นคนที่แบบมีความเพียบพร้อม ทั้งใน รูปทรัพย์นามทรัพย์อะไรประมาณเนี้ยในทุกๆด้านของชีวิต นะคะ จริงๆแล้วเขามองว่าคุณก็คือแสงสว่างในชีวิตเขานั่นแหละค่ะ เป็นคนที่จริงๆแล้วเขาก็อยากที่จะ เลือกคุณให้เป็นคู่ชีวิตหรือเป็นภรรยาเขา แต่เพียงแค่สิ่งที่เขารู้สึกก็คือว่า บางครั้งเขามองว่าตัวเขาอะ กับคุณนะคะมันมีความแบบ แตกต่างกันบางอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องทัศนคติมุมมอง หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ ความคิดการกระทำอะไรประมาณนี้นะ มีบางอย่างที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ แต่คนคนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือ เขารักคุณโดยที่ ไม่ได้มีเงื่อนไข ไม่ได้รักเป็นแบบคู่รักที่ romantic feeling ก็จริง ไม่ได้เป็นคู่รักที่แบบ จะต้องหวานซึ้งกันอยู่ตลอดเวลาก็จริง แต่เขารักคุณแบบ6ถ้วยอะค่ะ ความหมาย6ถ้วยคือเป็นความรักที่เหมือนกับ รักทุกอย่างที่เป็นคุณ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามแต่ไม่ว่าคุณกับเขาจะยังคบกัน หรือเลิกกัน หรือเป็นเพื่อนกัน หรือลดสถานะกันทุกสถานะ คนคนนี้ก็ยังคงมีความหวังดีให้คุณ นะคะ topic วันนี้คือหัวข้อว่าเขารู้สึกกับคุณแบบไหน นั่นหมายความว่า เขาแบบเพื่อนแบบคนรักแบบอะไรประมาณเนี้ย คนคนนี้คือรู้สึกกับคุณคือ คุณเป็นคนที่ดีมากอะดีจนเขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าที่จะแบบเอื้อมคุณแบบสอยคุณลงมาคว้าคุณลงมา อะไรกับเขาประมาณเนี้ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แอบมีการเหมือนกับปิดกั้นตัวเองพอประมาณนะคะ มีความกังวลอยู่ มีความกลัวอยู่นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูแบบโอ้โหเพียบพร้อมทุกอย่างนะ แล้วเขาจะเหมาะสมกับคุณไหมนะคะ เขาจะเหมาะสมคู่ควรกับคุณหรือเปล่า เขาก็เป็นเหมือนคนที่ยังไม่มีความพร้อม โปรไฟล์เขาก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าคุณ แล้วที่สำคัญคือคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาชอบมีปากเสียงหรือชอบห้ำหั่นกันในเรื่องของคำพูดหรือเปล่า หรือมีความคิดที่ไม่ค่อยลงรอยกันไหมนะคะ คนคนนี้มีการเหมือนแอบดูแอบมองนะคะ คนคนนี้เป็นคนไทยได้เป็นคนต่างชาติได้หรือเป็นรักออนไลน์ได้เนาะ เหมือนกับความรู้สึกเขาตอนนี้เขาก็รู้สึกแอบเครียดแอบกังวลนะ แอบคิดมากว่าเขาจะตัดสินใจเอายังไงดีกับความสัมพันธ์เนี้ย คือด้วยความที่ว่าใจหนึ่งก็รู้สึกดี แต่ถามว่ามันเป็นรักที่มันเป็นสองถ้วย หรือเป็น The Lovers ที่มันเป็นรักที่แบบมันดีแบบว่าเป็นเชิงฉันชู้สาวแบบขนาดนั้นไหม มันยังไม่ได้ เขาไม่ได้รู้สึกแบบอย่างนั้น แต่เขารู้สึกแบบรักคุณเหมือนกับพ่อรักลูก พ่อแม่รักลูก หรือพี่รักน้อง เป็นคนที่รู้สึกผูกพันกันทางแบบจิตวิญญาณข้างในมันดีฟลงลึกอะค่ะ อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะไม่ได้เป็นแฟนกัน เขาก็รู้สึกกับคุณว่าคุณก็คือเหมือนกับเป็นน้องเขา เป็นพี่น้องเขา เป็นคนในครอบครัวเขาที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลคุณนะในทุกๆเมื่อ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ นี่ก็คือเป็นความรู้สึกกับเขาที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ แบบที่เขามองคุณเนี่ยคือเขารู้สึกแบบนี้นะ ไม่แน่ใจว่าคุณหรือเขาที่ยังคงมีกำแพงกั้นที่ยังคงมีเส้นใยบางๆนะคะ อยู่ทำให้คนคนนี้ยังไม่กล้าตัดสินใจแบบ 100% หรือตัวคุณเองก็ได้ที่ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะให้สถานะเป็นคนรักที่แบบชัดเจนกันจริงจังกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีความขัดแย้งกันยังมีความไม่ลงรอยกันอยู่บ้างนะ นี่ก็คือประมาณนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ แต่เขามองคุณแบบดีมากๆ มองดูดีมากๆ แต่ความสัมพันธ์เขาก็ยังไม่สามารถที่จะให้สถานะที่ชัดเจนไปในเชิงของการเป็นรักที่เป็นรักแบบโรแมนติกได้อะค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดู <coughs> คนคนนี้เป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ นะคะ สามารถที่จะดูแลคุณได้เวลาที่คุณแบบต้องการความช่วยเหลือ เขาค่อนข้างเป็นแบบ อยากดูแล อยากเป็นผู้ให้ อยากอยู่เคียงข้าง อะไรประมาณเนี้ย นะคะ อยากคอย support คุณ มาดูไพ่ Oracle แนะนำอะไรนะคะ ความรู้สึกของเขาเหมือนแบบพี่รักน้องอะไรประมาณนี้นะคะ Make effort นะคะ very soon forgiving and learning แล้วก็ religion factor เนี่ยค่ะ คุณกับเขามีความแตกต่างกันในบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นศาสนา เชื้อชาติ ภาษาวัฒนธรรมได้หมด หรือแม้กระทั่งการอบรมเลี้ยงดู นะคะ ประเพณีขนบธรรมเนียมได้หมด มันทำให้มันมีกำแพงบางอย่าง มีเส้นใยบางๆมากั้น นะคะ ระหว่างคำว่า คือมันเป็นเหมือนกับมากกว่าเพื่อนอะแต่คนรักก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ Don't stop นะคะ No need to worry ภายในไม่ช้าเนี้ยก็คิดว่าเขาน่าจะมีการพยายามทำอะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนเป็นเพื่อนเก่า เป็นคนรักเก่า หรือเป็นคนเก่าๆ หรือแม้กระทั่งเป็นคนในอดีตที่แบบถ้าไม่ใช่เป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่าก็อาจจะเป็นคนจากอดีตชาติมากลับมาเจอกันชาตินี้อีกอะไรประมาณเนี้ย หรือเป็นเพื่อนสมัยเด็กสมัยวัยเรียน นะคะ หรือเป็นคนที่เคยเจอเคยพูดเคยคุยกันมาแล้ว คนรักเก่าเพื่อนเก่าได้หมดอะไรที่มันเป็นแบบ อดีตมาค่ะ นะคะไพ่บอกว่า ในไม่ช้านี้แหละค่ะนะคะเขาน่าจะมีการแบบ take action ทำอะไรพยายามมาทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกดีขึ้น นะคะ สิ่งที่ควรทำก็คือตอนนี้นะ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับเหตุการณ์ทุกอย่างระหว่างคุณกับเขาไม่ว่าจะเคยเจออะไรกันมาก็ตามแต่ แต่คนคนนี้ก็ยังรู้สึกดีกับคุณ บางคนอาจจะเป็นคนที่เคยเลิกเคยลาเคยจบกันไป แล้วเขาเพิ่งจะกลับมาก็เป็นไปได้ แล้วกำลังอยู่ในช่วงเหมือนการมาศึกษาเรียนรู้กันใหม่ นะคะ คือคุณจะต้องใจเย็นๆน่ะ นะไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆดูกันไปนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ก็คือความรู้สึกที่เขา รู้สึกกับคุณนะคะ ประมาณนี้ ขอโชคดีมีความสุขนะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ lida_tarot ไปสอบถามคิวดูดวงกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่ 3 นะคะ เข็มกลัดสีแดงนะคะ มาดูกันว่า เขาคนนั้นรู้สึกกับคุณแบบไหนนะคะ แบบไหนนะ รู้สึกแบบเป็นคนรัก เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร อะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกดี รู้สึกเฉยๆ รู้สึกรักก็ว่ากันไปเนาะ มาดูกัน เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ต้องเครียดซีเรียสอะไรทั้งสิ้นนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคนก็ได้เช่นกันนะ Hangman นะคะ ควีนถือถ้วย Emperor มนุษย์หินมาอีกแล้วนะ รักแหละ ดูออกแต่ไม่ยอมแสดงออกสักที สี่ดาบก็มา สามดาบก็มี อ่ะ รักแต่ทำไมทำให้เสียใจ บางคนก็เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ 10ถ้วย คิงถือดาบ เวลาที่มีคิงถือดาบกับ The Emperor มาเนี่ยนะ รู้ซึ้งได้เลยว่าตัวตนของเขานี่แบบ เป็นคนที่แบบนิ่งมากๆ แล้วก็มีอีโก้มากๆนะคะ 7ถ้วยเดท แล้วก็3ไม้เท้าเลิกกันแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย กองนี้ถามถึงคนเก่าหรือเปล่าเอ่ย หรือว่ากำลังจะเลิกกัน Chariot นะคะ เป็นคนทางไกลไหม นะคะ หรือว่าตอนนี้ห่างกันไปแล้ว บางคนก็จบกันไปแล้ว บางคนก็เลิกกันไปแล้ว บางคนก็กำลังจะเลิก บางคนเพิ่งเลิกหมาดๆนะคะ เพราะคนคนนี้นิ่งเหลือเกิน แล้วก็ทำให้คุณเสียอกเสียใจมาด้วย บางคนเป็นครอบครัวกันแล้ว นะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่งจะหย่าขาดหย่าร้างกันอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ถามว่าเขารู้สึกกับคุณแบบไหน นะคะ คำว่าแบบไหนหมายความว่ารู้สึกรัก รู้สึกดี รู้สึกโกรธ รู้สึกเกลียด รู้สึกเฉยๆนะคะ แน่นอนว่าเขารัก มีไพ่ควีนถือถ้วยมานะคะ มันคือความรักนั่นแหละค่ะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณกับเขาจะมีปัญหากัน ถึงแม้ว่าคนคนนี้อาจจะทำผิดต่อคุณในบางเรื่อง นะคะ แต่จะบอกว่า กองเนี้ยพลังงานมีโอกาสที่จะกลับมานะจ๊ะ เพราะว่าไพ่สามไม้เท้าขยายสามดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของ การกลับคืนดีได้ ไพ่สามไม้เท้าเป็นไพ่ของการรอคอยการกลับคืนดี รอจังหวะ รอโอกาส รอเวลา อะไรประมาณเนี้ยกำลังแอบแบบ แอบดูแอบมองเฝ้ารออยู่นะคะ คือถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วก็จริงจะนิ่งกันไปแล้วก็จริง จะมีประเด็นความรักกันก็ แต่ก็ยังอยากที่จะพยายามต่อในความสัมพันธ์เนาะ คือถามว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง ตอนนี้เขาอาจจะดูนิ่งๆ ทำเป็นเหมือนเย็นชา ทำเป็นเหมือนแบบ ตัดก็ตัด เลิกก็เลิก อยู่ได้นะคะ ไม่สนใจ don't care ไม่เป็นไรนะคะ เขาก็อยู่กับเขา เขาก็อยู่กับตัวเขา เขาก็มองว่าเขาก็มีพร้อมทุกอย่าง นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังคงยึดติดผูกติดยังไม่สามารถลืมคุณได้ 10ถ้วยขยายไพ่แฮงแมน ยังลืมไม่ได้ด้วย แล้วก็ยังคงรู้สึกแบบเป็นเขายังคงมองว่า รู้สึกว่าคุณเป็นคนในครอบครัว นะคะ บางคนแต่งงานกันแล้ว บางคนมีลูกมีเต้ากันแล้วอะไรประมาณนี้ หรือมีคอมมิตเมนต์กันแล้ว นะ ไม่ว่าสถานะไหนก็ตามแต่ เอาเป็นว่าคนคนนี้มองคุณคือคนรัก หรือคนที่เคยรัก ถ้าเป็นคนที่เลิกกันไปแล้วนะคะ เป็นคนที่ยังลืมไม่ได้ ยังมีเรื่องราวดีๆ ที่เขายังคง <coughs> จำยึดติด นี่ก็คือเป็น ความรู้สึก นะคะ ที่เขามองคุณ นะคะ เขารู้สึกกับคุณ แบบชนิดที่เรียกว่ายังไงก็คุณก็ยังคงมองคุณ เป็นคนในครอบครัว นะคะ เป็นคนที่ยังคงมีความน่ารัก แล้วก็ยังคงเป็นความรักดีๆ ความทรงจำดีๆ ที่เคยมีให้กันประมาณนี้ นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีหลายเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา กระทบกระเทือนความรู้สึกคุณที่ผ่านมาตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ protect ตัวเองอะค่ะ นะคะ หลังจากประสบการณ์ที่คนคนนี้ฝากคุณไว้ คุณเริ่มแบบเนี่ยถือมีดดาบรอแล้วอะนะคะ ถ้ากลับมานี่ก็ ยังไม่รู้ว่าจะเปิดใจให้กับเขาหรือเปล่า แต่พลังงานมีโอกาส นะคะ แต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะ แต่มันมีโอกาสเพราะเขากำลัง คิดอยู่ เขากำลังแบบ นิ่ง คิด ใช้ความคิด แล้วก็กำลังทบทวน กำลัง มองเรื่องราวในอดีตที่คุณเลิกลากันไป ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็นึกถึงเรื่องราวความสุข เก่าๆที่เคยมีร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็มาดูแค่ว่าเขารู้สึกกับคุณแบบไหนเท่านั้นเอง นะคะ เขารู้สึกแบบไหน wedding นะคะ reception wedding นะ แล้วก็ keep an open mind heart to heart conversation เนี่ย คนนี้มีโอกาสกลับมาเคลียร์กับคุณนะ เราจะบอกให้ฟังว่า ถ้าเกิดคุณเคยแต่งงานกันแล้วนะ บางคนเคยแต่งงานกันแล้ว มีครอบครัว กันแล้ว มีลูกมีเต้ากันแล้ว ให้คุณเปิดใจนะ คนคนนี้มีโอกาสกลับมาเคลียร์นะคะ จะถอดหน้ากากและจะถอดหัวโขนแล้วนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้แต่งงานจะบอกว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้การกลับมาครั้งนี้ มีโอกาสกลับมาแต่งงานกันด้วยนะ คุณจะเชื่อไหมอะ <laughs> นะ โอ้โห เห็นไหม Big Happy อะ เตรียมตัวเลยค่ะ เป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ ตัดชุดรอได้เลย อย่าลืมแจกการ์ดก๊อปด้วยนะ นะคะ ใครที่มีข่าวดีนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานกัน คนคนนี้ที่เลิกกับคุณไปแล้ว ที่จบกับคุณไปแล้ว มีโอกาสกลับมา แล้วจะมาขอคุณแต่งงาน แต่จะนานนิดนึงนะ A year from now อะค่ะ ไม่เกิน 1 ปีอะค่ะ นะคะ Big Happy เลยนะ จะบอกให้นะคะ คุณต้องเปิดใจ ถอดหน้ากากคุยกันนะคะ ให้คุณฟังเสียง สัญชาตญาณของคุณ เซนส์ของคุณเลยนะคะ คุณจะสัมผัสได้รู้ได้ว่าใช่ไม่ใช่ แต่ถ้าบางคนที่คุณแต่งงานกันแล้ว คนคนนี้ก็มีโอกาสกลับเข้ามาเปิดใจคุยกับคุณ นะคะ เอาความจริงมาคุยกัน เอาตัวตนที่แท้จริง ความรู้สึกที่แท้จริงมาคุยกัน ไม่อยากใส่หน้ากาก ไม่อยากใส่หัวโขนแล้วประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะ ก็คือ ใครที่ยังคงมีความหวังอยู่นะคะ ก็ขอให้คุณมีความสำเร็จแล้วกันนะคะ อย่างที่คุณหวังประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ สนใจดูดวงส่วนตัวกับก๊อฟนะ แอดไลน์ lida_tarot ไปได้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ